สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าเดี๋ยวจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้น้องตูนกับผ้า จะมาเว้าเรื่องเหตุผลของน้องตูนให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะเหตุผลหยังเหตุผลที่เป็นหยังน้องตูนจึงจดทะเบียนสมรสกับสามีไทยเนาะจ้าเนาะเหตุผลมีหยังแน่เนาะจ้าเนาะอ่าก็จะมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะจ้าเนาะเพราะว่าบางคนก็ถามมาว่าจดทะเบียนสมรสน้องตูนจดทะเบียนสมรสย้อนหยังก็ย้อนว่าอยากได้สมบัติทั้ง สมบัติแฟนหรือว่าอ่า มรดกของแฟนเนาะจ้ะเนาะคนลาวเอิ้นเนาะจ้ะเนาะอ่ะเหตุผลหยังน้องตูนจึงจด หรือว่าน้องตูนอาจอยากได้สมบัติเขาอีดีบ่เนาะจ้ะเนาะก็มาฟังนำกันเนาะจ้ะเนาะก่อนน้องตูนจะไปเว้าเนาะจ้ะเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนได้จ้าที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องตูนได้จ้าเด้อ เหตุผลที่น้องจูนจดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นเหตุผลอยากได้สมบัติหรืออีหยังเนาะจ้ะเนาะเหตุผลที่จด หนึ่ง น้องตูนลดค่าใช้จ่ายการต่อพาสปอร์ตแต่ละเดือนเนาะจ้ะเนาะเมื่อก่อนน้องตูนต่อพาสปอร์ตเดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเฉพาะค่าต่อพาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะแปดร้อยบาททั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ค่ารถน้องตูนนั่งจากประโคนชัยลงไป อ่าอุบลสองร้อยสามสิบบาท จากอุบลไปฮอดช่องเม็กหนึ่งร้อยบาทเนาะจ้ะเนาะรวมกันเป็นสามร้อยสามสิบบาทขาไปขาไปขากลับอีกสามร้อยสามสิบบาท เป็นหกร้อยหกสิบบาท ค่าต่อบัตรแปดร้อยบาท รวมทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวฝั่งไทยสี่ร้อยทั้งขึ้นทั้งลง ฝั่งลาวสี่ร้อย ฝั่งลาวเนี่ย อ่าสี่ร้อยทั้งขึ้นทั้งลง เป็นแปดร้อยค่ารถไปกลับหกร้อยหกสิบบวกกับแปดร้อยเป็นเท่าไหร่พี่น้อง เป็นพันเท่าไหร่นะจ๊ะ เป็นพันสี่ร้อยหกสิบบาท พันสี่ร้อยหกสิบบาทน้องตูนควรมี เงินในบัญชีเท่าไหร่ มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ที่ไปต่อบัตรแต่ละเทื่อบ่ต่ำกว่าสามพันย้อนหยังน้องตูนไปเพราะอะไร อ่ะขากลับมาก็ซื้อข้าวต้มขนมฝากลูกเนาะจ้ะเนาะฝากครอบครัวบางเทื่อเฮาเห็นอ่าของทางบ้านเฮาทางช่องเมกสิ่งที่เฮาอยากได้เนาะจ้ะเนาะอ่าถูกใจเฮาอยากซื้อ ถือเงินสามพันสองพันบ่พอเนาะจ้ะเนาะอย่างน้อยก็ต้องมีเดือนละสามพันบาท เดือนละสามพันบาท ต่อปีหนึ่งเมื่อเท่าไหร่ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน พี่น้องคิดเอาที่ละปีละสามหมื่นเท่าไหร่จ้าพี่น้องจ้า ปีละสามหมื่นสามแล้วแม่นบ่ปีละสามหมื่นสามแล้วถ้าน้องโตน้องตูนต่อไปจักสิบปี พี่น้องคิดเบิง ว่ามันสิเท่าไหร่ค่าน้องตูนต่อพาสปอร์ตแต่ละ แต่ละเดือนแต่ละเดือนจนฮอดสิบปี น้องตูนอยู่กับแฟนมาเนี่ยน้องตูนต่อมาเนี่ยหาหกปีแล้วตั้งแต่มีพาสปอร์ตมา เสียเงินถิ่มละลาเลย เงินหาหกหมื่นบ่ได้หยังจ้าพี่น้องจ้าได้แต่เที่ยวต่อพาสปอร์ตอ่าเหตุผลเนาะจ้ะเนาะข้อที่สองมา น้องตูนจดทะเบียนสมรสอ่าการเรียนของลูกการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเอาของแม่เนาะจ้ะเนาะเฮามีมันก็ดีเนาะจ้ะเออ เฮาจดไปกับแฟน คือน้องตูนเนี่ยลูกก็สบายเนาะจ้ะเนาะอนาคตก็สบายอ่า สำหรับบางคนบอกว่าเอื้อยอยู่มาแต่โดนแล้วเอื้อยบ่เห็นจดเนาะจ้ะเนาะสำหรับบางคน เอฟ ซี เขามาถามทั้งออดทั้ง ไลน์ น้องตูนเนาะจ้ะเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิของบุคคลเนาะจ้ะเนาะของเอื้อยเอื้อยอาจจะบ่อยากจดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่กับเอื้อยกับเอื้อยกับอ้ายกับผัวกับเมียเอื้อยที่คุยกันเนาะอาจบ่อยากจดอยากอยู่แบบต่อพาสปอร์ตหรือว่าอยู่แบบคนเถื่อนบ่มีพาสปอร์ตบ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอื้อยอยู่กับครอบครัวพวกเอื้อยว่าพวกเอื้อยจะจดหรือบ่จดไอ้ของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะจ้ะมันบ่เกี่ยวกับน้องเนาะจ้ะเนาะว่าน้องจดเอา ที่จดทะเบียนสมรสกันอย่างเอ่อหวังจะหลอกเอ่อบ่าวไทยหรือว่าหลอกแฟนคนไทยเฮาไปเลี้ยงแฟนอยู่ลาวเนาะจ้ะเนาะบ่มีไผหรอกจ้ะพี่น้องจ๋าที่จะมีผัวสองคนอ่าทั้งอยู่ลาวและอยู่ไทยบ่มีดอกจ้ะ ผู้ใดมีแสดงว่าผู้นั้นน่ะกะบ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามันอาจจะมีเนาะจ้ะเนาะแต่มันก็บ่ทุกคนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคนเฮาจะตัดสินใจแค่คนคนเดียวมาตัดสินใจคนทั้งโลกบ่ได้ ผิดพลาดแค่คนเดียวแต่เฮามาตัดสินใจทั้งประเทศลาวมันบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าเฮาต้อง ตัดสินใจแค่เฮาต้องตัดสินเขาแค่คนนั้นเนาะจ้ะเนาะคนอื่นอาจจะบ่เป็นคือคนนั้นก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าปัญหาแต่ละคนบ่คือกันคนเฮามันมีที่เฮาฮักกันจริงและฮักบ่จริงคนหลอกลวงหลอกเอาแต่เงินหลอกแล้วก็ทิ่มได้เงินแล้วก็ทิ่มมันมีหลายบทมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีหลาย อ่ากรณีของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับน้องตูนบ่มีแบบนั้นเนาะจ้ะน้องตูนเองกะ อยู่กับแฟนมาเนาะจ้ะเนาะก็พากันเฮ็ดปัญหาพากันเฮ็ดสร้างใส่ครอบใส่ครัวใส่ พอให้ตัวเองอยู่เย็นเป็นสุขให้ตัวเองอ่าอาจจะบ่ร่ำบ่รวยคือคนอื่นเขาแต่ก็เฮ็ดให้ครอบครัวเฮามีพออยู่พอกินเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาบ่เดือดร้อนคนอื่นเนาะจ้ะนี่แหละ เฮาจดคือน้องตูนจดก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างน้อยให้พี่น้องคิดเบิ่งว่า นี่แค่น้องตูนจดมาได้หนึ่งปีน้องตูนยังบ่ทันถึงสิบปีข้างหน้ามันสิเกิดหยังขึ้นน้องจูนน้องตูนจดมาแค่หนึ่งปีแฮะเห็นบ่สิ่งที่เฮาบ่คาดคิดอีหยังพี่น้องจ๋าโควิดเข้ามาอ่าสมมุติว่าถ้าน้องตูนยังต่อพาสปอร์ตอยู่จ้ะพี่น้องแล้ว มีโควิดแบบนี้น้องตูนสิเฮ็ดแนวใดของพี่น้องฮู้บ่ไปต่อทุกเดือนเขาเอาเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย แม่นบ่ถ้าคนลาวเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะถ้าว่าแม่นมิ่นใต้คลิปเลยบางคนเสียหลายกว่าหันแม่นบ่จ้ะ ดีปานใดที่น้องตูนได้ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับแฟนและอีกอย่างเงินที่จดทะเบียนสมรสก็เป็นเงินเฮาเงินน้องตูนกับแฟนที่หานำกันมาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปเอาเงินไผมาเนาะจ้ะแล้วสิ่งที่ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสก็อยู่กับน้องตูนกับแฟนเนาะจ้ะเนาะแฟนก็สนับสนุนอยากให้จดย้อนหยังอยากให้แฟน อยากให้น้องตูนเนี่ยอ่าบ่ต้องไปต่อบัตรบ่ต้องไปนั่งรถไปต่อบัตรค่ำๆมืดๆเดิกๆดื่นๆผู้เดียวเนาะเขาก็รีโตนเราแสดงว่าเขาฮักเฮาแท้เขาฮักเฮาจริงเขาจึงคิดเห็นเฮาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะถ้าคนที่บ่ฮักเฮาจริงเขาสิบ่คิดเห็นเฮาหรอกความลำบากที่เฮาไปต่อบัตรเนี่ยน้องตูนต้องน้องตูนบอกเลยว่าอยู่อำเภอประโคนชัยเนี่ยน้องตูนบ่ได้นั่งรถในคิวในในในคิวรถเนาะจ้ะเนาะมาออกลัดรถหน้าโรงพยาบาลอ่ารถเพิ่นสิจอดรับเอาหน้าโรงพยาบาลเพิ่นบ่เข้าคิวลัดรถประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนฮู้บ่น้องตูนน่ะประมาณห้าทุ่มไปฮอดอุบลตีสามตีสองครึ่งตีสามน้องตูนต้องนอนอยู่อุบลอยู่อ่าอยู่อุบลน่ะจ้ะพี่น้องจ๋านอนจากที่ว่าบ่มีผู้ใดนอนคนเดียวตัวเปล่าอาจจะมีคนอื่นก็บ่ฮู้จักกันเนาะจ้ะเนาะบางเทื่อกับผู้ชายแหน่ผู้หญิงแหน่จักปีแล้วน้องตูนเฮ็ดแบบนี้จนมีเทื่อนึงออกข่าวมียายคนนึงที่ว่าพี่น้องอาจสิคุ้นๆข่าวนี้แต่ว่ามันหล่นแล้วเนาะมียายคนนึงที่ว่านั่งรถจากจากไสดอกจะไปสุรินทร์ <coughs> ไปสุรินทร์เอ่อไปไปสุรินทร์หรือไปอุบลนี่แหละจ้ะพี่น้องทางเดียวกันนี่แหละแถวๆนี่น่ะน้องตูนจะบอกว่าอีหยังหูบ่ที่ว่ายายเพิ่นถูกเอ่อเอาไปขายอยู่อ่าทุ่งนาที่ว่ารถทัวร์มีเหลือเราผู้เดียวเขาปล้นเอาทองน่ะจ้ะสร้อยคอกับสร้อยข้อมือน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะที่ขาดถิ่มเห็นบ่น้องตูนอาจสิบ่มีหยังติดโตแต่เฮาต้องคิดเผื่อไว้แม่นบ่จ้ะพี่น้องตั้งแต่น้องตูนได้ข่าวนั้นมาน้องตูนเองก็เลยคิดอยากมีความคิดที่อยากจดทะเบียนสมรสหนึ่งเฮาก็เรื่องความปลอดภัยตัวเฮาเองเนาะจ้ะเนาะเฮาอาจสิเสียเงินแต่มื้อนึงเฮาอาจสิหาได้เฮาเสียมื้อนี้มื้อแต่เฮาก็สบายมื้อหน้าพี่น้องจ้ะเฮาต้องคิดแบบนี้คิดเพื่ออนาคตมื้อนี้เฮาอาจจะเสียมื้อหน้าเฮาก็สบายเนาะจ้ะเนาะนี่แหละเหตุผลที่น้องตูนอยากจดมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเฮาการเดินทางของเฮามันก็ลำบากมันก็อันตรายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนเนาะที่จดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็ยินดีนำเด้อจ้ะเด้อคือน้องตูนนี่แหละจดมาครบหนึ่งปีแล้วแต่น้องตูนอยู่กับแฟนมาหั่นล้นแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่กำลังได้จดย้อนหยังกะกะซ้ำสิเก็บเงินไล่เนาะจ้ะเนาะกะละกะซ้ำเฮาจะออมเงินไล่เก็บเงินไล่ไปจดทะเบียนสมรสบ่แม่นของน้อยๆน้องตูนจดน้องตูนก็เบิดหลายอ่าละรับแปดเก้าหมื่นจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าบ่รวมกินรวมอยากกะตีไปเลยเลยหนึ่งแสนบาทน้องตูนน่ะจ้ะพี่น้องก็คิดเบิ่งติล่ะจากที่น้องตูนเองก็บ่รู้ว่าไปเรียนเอกสารอยู่ไสอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะมีแต่เอ่อวิ่งเองทุกอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะอาจจะเบิดหลายเพราะว่าเฮาบ่รู้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ได้ความรู้อะไรบทเรียนใส่ตัวเฮาเองเนาะจ้ะเนาะเฮาอาจจะผิดพลาดหรือเฮาอาจสิเฮ็ดผิดพลาดเนาะจ้ะเฮาก็จะได้บทเรียนในในตัวเฮาเอง นี่แหละ มันก็ดีแม่นบ่พี่น้องจ๋าก็ดีสำหรับตัวเราเองบ่ได้ดีบ่แม่นว่าอ่าดีสำหรับคนอื่นเนาะจ้ะเนาะแต่น้องตูนจะบอกเลยว่า บางคนซุมื้อนี่หั้นโทรมาถามน้องตูนเนาะ อยากจดทะเบียนสมรสน้องตูนก็เอาใจซอยเนาะจ้ะเนาะก็อยากให้ทุกคนได้จดคือกับน้องตูนนี่แหละจ้ะ อยากให้ได้จดคือกับน้องตูนเนาะจ้ะเนาะอยากให้ได้อ่า ถามว่าจดแล้วแล้วเป็นคนไทยเด้อบ่บ่ได้เป็นดอกจ้ะพี่น้องจ๋าก็คนลาวคือเก่าเรามีบัตรเพิ่นอาจจะออกบัตรประชาชนลาวให้เรา เฮาเนาะจ้ะเนาะแต่เป็นของไทยแต่บ่แม่นว่าเป็นบัตรบ่แม่นว่าเป็นสัญชาติไทยเลยเป็นบัตรสีชมพูมีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเฮ็ดหยังก็ได้คือน้องตูนนี่แหละจ้ะไปถ่ายเอกสารเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะส่วนส่วนหลายน้องตูนก็จะยื่นเป็นบัตรประชาชนน้องตูนบ่ได้ยื่นพาสปอร์ตเพราะว่าน้องตูนใช้บัตรประชาชนเอาเนาะจ้ะเนาะ ไปโรงบาลไปไสก็อย่างน้องตูนก็ยื่นบัตรประชาชนเอาเลยจ้ะเด้อบัตรประชาชนสีชมพูที่เพิ่นเฮ็ดให้บ่แม่นว่าเป็นสัญชาติไทยเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละ เหตุผลน้องตูนก็มีแบบนี้แหละจ้าแต่ละคนก็มีเหตุผลของไผของมันแต่ละคนก็ความคิดบ่คือกันบางคนก็ว่าเอาเงินหลักแสนมาถิ่มกับทะเบียนสมรสแค่กระดาษสองแผ่นเอาเงินไปลงทุนดีกว่าเนาะจ้ะเนาะความคิดคนเฮาห้ามกันบ่ได้แต่ความคิดคนเฮานั้นไผสิคิดไปไกลกว่ากันอันนี้ก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ทุกคนจะคิดเนาะจ้ะเนาะบางคนก็เอาไปค้าไปขายเนาะจ้ะเนาะเอาไปลงทุนต่อยอดอาจจะได้หรือว่าอ่าขาดทุนอีหยังก็แล้วแต่แต่ละคนคือน้องตูนอาจจะเอาเงินแสนมาถิ่มกับกระดาษแค่สองใบเนาะจ้ะเนาะแต่อนาคตน้องตูนบอกได้ว่าดีแน่นอนน้องตูนบอกได้จ้ะบอกน้องตูนดีแน่นอนอนาคตน้องตูนเป็นหยังซุมื้อนี้น้องตูนน้องตูนก็บอกว่าน้องตูนดีขึ้นแล้วย้อนหยังตั้งแต่น้องตูนจดทะเบียนสมรสมาน้องตูนสบายเด้อบ่ต้องไปแล่นต่อบัตรบ่ต้องเสียเงินรายเดือนเนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็เหลือเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้เนาะจ้ะเนาะพอได้เก็บเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านนอกอยู่ประโคนชัยเฮาน้องตูนก็เฮ็ดก็หาปลูกเอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะอ่าปลูกผักปลูกมีขายคือพี่น้อง เอฟ ซี เห็นนี่แหละน้องตูนแค่บ่ได้ลง YouTube เนาะจ้ะเนาะปลูกบักแตงโมปลูกบักพริกบักถั่วขายทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังก็เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะอีหยังที่เฮ็ดแล้วได้เงินสุจริตเนาะน้องตูนอาจจะบ่มีงานประจำคือคนอื่นอาจจะบ่มีเงินเดือนหลักหมื่นหลักแสนแต่น้องตูนก็มีปัญญา มีเอ่อ อีหยังล่ะ น้องตูนก็หาเงินใส่ครอบครัวได้อาจจะบ่ได้หลายเท่าเงินเดือนแฟนเนาะจ้ะเนาะก็เลยพอได้ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือลูกช่วยเหลือค่าค่านมค่าขนมค่ากับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะน้องตูนก็คิดว่าน้องตูนเก่งได้แล้วส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะดีกว่าบางคนนั่งอยู่เรือนเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะจ้ะนี่แหละน้องตูนก็ออกมาชี้แจงเนาะจ้ะเนาะหรือว่าอ่าเหตุผลที่จดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะเนาะก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่เด้อจ้ะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า